สิ้นจอมยุทธ์ ฮุ้นปวยเอี้ยง แห่งกระบี่ไร้เทียมทาน ปิดตำนานดาราดังฮ่องกง ฉีเส้าเฉียน สิ้นจอมยุทธ์ ฮุ้นปวยเอี้ยง แห่งกระบี่ไร้เทียมทาน เพจดังอาลัย ฉีเส้าเฉียน ดาราดังฮ่องกง เมื่อวันที่ สิบห้า กันยายนผู้สื่อข่าวรายงานว่า เพจ เก้ากระบี่เดียวดาย ได้โพสต์ โพสต์อาลัย ฉีเส้าเฉียน ดาราดังฮ่องกง แห่งกระบี่ไร้เทียมทาน โดยรับบท ฮุ้นปวยเอี้ยง โดยระบุว่า ตามรายงานของสื่อฮ่องกง ในวันนี้มีรายงานข่าวการเสียชีวิตอย่างกะทันหันของ ฉีเส้าเฉียน ดาราภาพยนตร์ละครโทรทัศน์กำลังภายในของอุตสาหกรรมภาพยนตร์ฮ่องกงในช่วงทศวรรษ เจ็ดสิบ ถึง แปดสิบ ด้วยวัย เจ็ดสิบสาม ปี ว่ากันว่าเขาเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งหลอดอาหารในกรุงปักกิ่งเมื่อต้นเดือนนี้ สื่อบางแห่งถาม เทียนฉีเหวิน ผู้สร้างภาพยนตร์อาวุโส และเขายืนยันข่าวการเสียชีวิตของ ฉีเส้าเฉียน เอริก้า ฉี ลูกสาวของ ฉีเส้าเฉียน โพสต์เพลงของ จางเซียโย บนโซเชียลมีเดีย I love you คุณพ่อ และกล่าวในการให้สัมภาษณ์กับสื่อ ขอบคุณสำหรับความห่วงใย ฉันหวังว่าทุกคนจะให้เรามีพื้นที่เพื่อให้ครอบครัวของเราจัดการกับเรื่องนี้ ฉีเหว่ยตง ลูกชายของเขาตอบกลับสื่อว่า ขอบคุณสำหรับความกังวล เรากำลังจัดการเรื่องนี้กับครอบครัว ฉีเส้าเฉียน เกิดที่กวางโจว มณฑลกวางตุ้ง ในวันที่ สิบหก ตุลาคม หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ฉีเส้าเฉียนมีพี่สาวแท้ๆหนึ่งคน ส่วนพ่อของเขาเป็นนักธุรกิจ เมื่อเรียนจบชั้นมัธยมที่โรงเรียนหลิงตง เขาก็เริ่มทำงานเป็นพนักงานติดตามหนี้ของธนาคารต่างประเทศ แล้วจึงย้ายไปทำงานในตลาดหลักทรัพย์ในฐานะเสมียนบัญชี รับผิดชอบในการจัดการผลิตภัณฑ์ทางการเงิน ในช่วงนั้น ฉีเส้าเฉียนรู้สึกเบื่อหน่ายกับการทำงานที่ทำ และมีเพื่อนของเขาแนะนำให้ไปเรียนการแสดงของชอ บาเดอร์ ซึ่งฉีเส้าเฉียนจบการแสดงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ฉีเส้าเฉียนได้แสดงบทชาวบ้านในภาพยนตร์เรื่องแรกคือ ไอ้หนุ่มแปดจอมเหี้ยม ที่นำแสดงโดย ตี้รุง เดวิด เจียง เฉินกวนไท หลังจากนั้นเขาก็วนเวียนแสดงภาพยนตร์ของชอว์บราเดอร์อีกหลายเรื่อง จนกระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ทางสถานีโทรทัศน์ รี่เตอ หรือ อาร์ ที วี ก่อนจะเปลี่ยนชื่อเป็น เอ ที วี เอเชียเทเลวิชั่น ในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ได้ขอยืมตัวไปแสดงละครโทรทัศน์เรื่อง บิ๊กแมน ก่อนที่จะกลับไปแสดงภาพยนตร์ให้ชอว์บราเดอร์ เรื่อง ศึกล้างเจ้ายุทธจักร ที่ดัดแปลงมาจากนวนิยายของโกเล้ง เรื่อง ซาเซี่ยวเอี๊ยะ นำแสดงโดย เอ๋อตงเซิน และ หวีอันอัน ก่อนที่จะโด่งดังไปทั่วเอเชียกับบทบาท ฮุ้นปวยเอี้ยง ในกระบี่ไร้เทียมทาน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ละครกำลังภายในในตำนานวงการโทรทัศน์ฮ่องกงและไทย ขอไว้อาลัยแด่ท่าน ณ ที่นี้